หน่วยเฉพาะกิจราชมนูกองกำลังนเรศวรยังคงวางกำลังติดตามสถานการณ์ตามแนวชายแดนนะคะแล้วก็ยังคงมีการลาดตระเวนเฝ้าตรวจเพื่อป้องกันการรุกล้ำอธิปไตยสร้างความปลอดภัยในชีวิตทรัพย์และทรัพย์สินของประชาชนตามแนวชายแดนอำเภอแม่สอดจังหวัดตากอย่างต่อเนื่องค่ะซึ่งศูนย์สั่งการชายแดนไทยเมียนมาจังหวัดตากก็ได้มีการออกแถลงสถานการณ์ชายแดนบอกว่าตลอดทั้งวันเมื่อวานนี้เนี่ยยังพบการปะทะกันระหว่างทหารเมียนมาและกลุ่มต่อต้านรัฐบาลเมียนมาในพื้นที่ตอนในฝั่งประเทศเมียนมาค่ะบริเวณบ้านปางการอำเภอเมียวดีจังหวัดเมียวดีซึ่งอยู่ตรงข้ามกับบ้านริมเมยตำบลท่าสายลวดอำเภอแม่สอดจังหวัดตากแล้วก็บริเวณบ้านนิตาเลเมียอำเภอเมียวดีจังหวัดเมียวดีอยู่ตรงข้ามกับบ้านดอนชัยตำบลแม่ตาวอำเภอแม่สอดจังหวัดตากค่ะแต่การสู้รบในพื้นที่ของเมียวดีนั้นไม่ได้ส่งผลกระทบต่อประชาชนบริเวณแนวชายแดนของประเทศไทยเช่นเดียวกับที่ด่านพรมแดนสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่1และด่านพรมแดนสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่2ในพื้นที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากปรากฏว่าพี่น้องประชาชนยังคงสามารถเดินทางผ่านเข้าออกและก็สามารถขนส่งสินค้าระหว่างประเทศได้ตามปกติค่ะ